ไปฉีดอยู่โน่นแท้กับไปฉีดตั้งหนทางอีน้อย
งัวเอาข่อยคือบ่ได้
ย้ายมาอยู่นี่เท่าไหร่มัน
ประบ้านมันดาว
ข่อยคือบ่ได้ยินข่าวว่างัวเจ้าตาย
ก็มาตาย
ตายยังไงอีเมษากูคู่อีนี่ อีเท่าเท่าอันลูกอีนี่
ที่จะไปถ่ายอีดีน่ะ
อีนี่มันลูกตัวที่สามในท้องนี่
อีน้อยๆที่จะไปถ่ายนั่นแห้ละที่มันคู่กับอี
โอ
คือมึง
กระทิงแดง
เออเออที่ข่อยไปถ่ายอยู่อันหมองสนามน่ะ
ไปทายอยู่สนามอ่ะ
เออนั่นแหละมันตายนี่นี่อี
เออ
อ้าว
หมอกหมอกกันน่ะ
อีน่ะมันหูยาวใหญ่
เอออีหมอกหมอกหั่นคู่อีนี่
ขันมันเออขันบ่ตายมันใหญ่กว่าอีนี่
ปาดมันอ้วนดิ
ถึงอ้วนถึงใหญ่มันไป
ใหญ่
เออ
กินยาคายาเขาเขาไปตีในหนทางทางที่เขาบ้านนั่นอยู่ในสวนมันบ่
สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่ได้พบพ้อกัน อ่าโดนมือเนาะจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ยายบ่ได้ค่อยไปถ่ายคลิปงัวจ้ะพี่น้อง ค่าเห็ดเกี่ยวกับอ่าปลูกเห็ดฟางโรงเรียนอยู่เนาะ มื้อนี้ยายพาพี่น้องมาชมเบิ่ง อ่างัวคอกนี้เด้อจ้ะเด้อเพิ่นเลี้ยงงัวน่ะลูกลูกพี่น้อง เลี้ยงงัวน่ะได้ลูกงัวน่ะ อ่าจากจากงัวแค่สองตัวพี่น้อง เดี๋ยวนี้รวมแล้วก็สี่สี่สิบสองตัวทั้งที่ขายไปสองตัวแล้วก็ ตายตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง อ่ายายบ่ฮู้ว่างัวเพิ่นถือยาฆ่าหญ้ากินยาฆ่าหญ้าตายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเฮามา อ่าฟังจากปากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับการเลี้ยงงัว อ่างัวเพิ่นตายย้อนกินยาฆ่าหญ้าเป็นไปจังใดพี่น้อง ไปฟังเพิ่นเว้านะจ้ะตัวตัวตัวนี้ก็ติดท้องแล้วติ
มัน ไว้มีแต่มันถีใกล้แล้วจะหาเดือนแล้ว
แต่อีกจะห้าเดือนแล้ว
โอ้
อันนี้ซื้อมามีท้องแล้วนี่หาเดือนแล้วนี่หก
ยาวเนาะ
เดือน
เดือนแล้วนี่
ยาวนี่บ่ตัว
ที่ห้าพฤษภานี่ก็ออกแล้ว
ตัวนี้บ่ซื้อรุ่น
เออตัวนี้ละหกเดือนแล้วนี่นี่มันเป็นลูกที่เอฟสามหนึ่งอยู่ใน
เออ
อืม
ท้องมันกระทิงแดง
อืม
นี่ทุกถุงว่ามันอยู่นอกกู
เออ จากจาก
แค่ปัญญากยา
จากงัวบ่ฮู้ก็เป็นงัวฮู้
เนี่ย
เอ๊ะแต่ว่าตัวนี้ตัวตัวนี้ท้องใหญ่ ท้องอันนั้นก็ตัวนั้นเนาะ
เอ้าอันนี้มันที่ออกแล้วอันนี้
เอาตัวนี้มันจะออกแล้วเดือน เดือนพฤษภาที่ห้าพฤษภาก็ออกแล้วเนี่ย
ที่สภาพมันก็ออกแล้วนี่
บ่
เออใบหลอดเขามีพร้อมเรียบร้อย้
โอ ท้องมันใหญ่ล่ะแม่เออ
สี่หมื่น
อืมสี่สี่หมื่นถ้วนบ่นี่
อืม เรื่องการทวงอีกเป็นสี่หมื่นหนึ่งพัน
อืม โอ้
สี่หมื่นเอ็ด
ย แต่บ่เบิ่งลูกมันอยู่ดอก
อันนี้ สามหมื่นสาม
ตัวนั้น
เรื่องการทวง
อืม
อันนี้สี่หมื่นเอ็ดเนี่ย
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้แพงกว่า
มันแพงมันเป็นลูกแค่สามหนึ่งเนี่ย
เอาข้อมันคือไล่บ่แม่นขี้ไว้บ่น้อ
นี่ไว้ในใบมันอยู่นี่
บ่
เออ
เอาข้อคือไล่เหรอ
ไว้มันก็ไล่เนาะ
ลูกเคสสามหนึ่งมันก็มี
ลูกแค่สามหนึ่งตรงข้อไล่มีทุกโต
บ่
เออ
โอ้ขอยก็หัวแตะหูจักนี่ล่ะ
นี่แหละ
ใบก็อยู่นี่ใบผสมมันยี่นี่กันยังมี
เห็นเห็นเห็นแต่ว่าอันขี้ไว้ข้อไล่
บอซีวายลูกมันจะว่าหนาคือ เค เอฟ สามหนึ่ง
เออ
อันนี้มันเป็นลูกแค่สามหนึ่งโดยตรงตัวนี่
ลูกมันจะหุ่นบางๆ ไอ้นี่ เค เอฟสามหนึ่งโดยตรง
มันเลยราคาแพง
โอ
บัดที่นี่อยู่ใน้ท้องมันผสมบักกระทิงแดงมานี่
ลูกบักใหญ่พ่อบักใหญ่
เออ
นั่นน่ะใบมันอยู่หัน
โอ้มีใบ
นี่มาพ่อมันเนาะเขามากี่ตัว
เออมีใบวันเกิด
เอาใบมาให้พ่อ
มันตัวกันมาตัวกันดอกข้ามนี่ก็ปูนั่น ลูกกูว่ามันมันเป็นมัน
นี่ฟาร์มเดียวกันนะเนี่ย
โอ้บ่
เออฟาร์มเดียวกันสีโตนฟาร์มอยู่จังหวัด
มันเป็นหมู่เพศกัน สีต้นข้าม
สั่ง
ร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ดนี่มันเป็นหมู่เพศกันพร้อม
สั่งมาจากหมองเดียว
เออนี่มองเดียวกันในสีโตนฟาร์ม
คันเป็นเขาบ่ขายก้อนนี่กูได้ทั้งลูกกูบ่ได้เอาดำนี่
โอ
ขายลูกไปสี่ห้มื่นหกเดือนขายสี่หมื่นลูก
ลูกมันเขาไปสี่หมื่นนั่น มันขายลูกแล้วมันจังโทรไปหาไอ้ขาว
ลูกมันงาม
ลูกมันเคฟสามหนึ่งลูกเคฟสามหนึ่ง
มันจังโทรไปหาไอ้
อืม
สีแดงแบบนี้แหละ
ขาวมันลงขาวมันขาวเลย รถเบิ้ง
โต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 ตัวนี้ท้องแรกบ่นี่เฮ้ยจังไดนี่
ท้องแรกท้องแรกเนี่ย
ท้องแรก ท้องสาว
โอ้ท้องแรก
ท้องสาว
มันก็เบิ้งเขามันอย่างนี้
อืม
มันมีอย่างนี้
ตัวนั้นจังจังในลูกตัวนึง
ลูกสองนี่ลูกที่สองในท้อง
อันนี้ลูกนึงแล้วที่สองได้ท้อง้
โอ โอ
นางงามคอยเนี่ย้
หลาสูงเป็นจังไหนมึงก็ใส่
นางสาวไทยนะเนี่ย
ได้
บักแม็กก็มึง
ได้งัวงาม มาประดับคอก
โอ้เดี๋ยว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 ไปงานแล้วลูก
จังน้อยก็ได้ลูกอีกแล้วเดือนพฤษภาใส่ตัวใดสิออกอีก
นี่ เมษา
นี่ โอ
อ้อกเมษามาพฤษภา
มีค่ะ
เดี๋ยวเขา
เออ
แล้วก็ไปสิบหกสิงหา
มึงทางกูนี่ละทางกูสี่หูนี่นี่
เออ
เลยเขา
อืมอย่างนี้
เป็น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 สิได้ลูกอันงัวหาโต
ห้าตัว
อืม โอ้ยเลี้ยงงัวแพงัวพื้นเนาะ เป็นจักสิเป็นจักโตละบาดเนี่ยเอา
สิบสองตัว
คุณน่ะปาดงัวสิบสองโตบาดนี้เจ้าสิไปเลี้ยงไสย่ำ
เลี้ยงวัวสี่ปี
อืม
จะไม่เต็มสี่ปีดี
แต่ว่าได้ขายไปอยู่ดิเนาะ
ขายไปสองตัว
ขายไปสอง
ขายไปสอง
ขายหนึ่ง
เอา
ยาขายาเขาเนี่ยอยู่หน้าบ้านกูเขาไปตีกันก็ตีที่สันดานนั่นบ้านนี้ไปตีรุ่นแท่งที่น้อยประบ้านดาวที่มีว่ากูฟัง
โอ้
ตีบ่ตีสนามไปตีน้ำมันทางตีไปหุ่นเลาะหัวอีน้อยประบ้านหุ่นหัวเขาเขาอยู่ในหัวก็โจกกินแม่นบ่
เอา เออ
เขาก็นำข้อเอาตัว
โอ้ยเรากัดจังไรเนาะ
มันจังไรยังมันยับ
จังไรอีหลีละคน
โอ
ปีนี่
เนี่ยคนเนี้ยจังไร
้
จังไรอ่ะปีจะ
บานนี้งัวเขาตายทั้งโตเขาบ่ได้มีส่วนรับผิดชอบอีหยังให้เฮา
เฮ้ยอีหลาแม่มันคอยเรายกมือสาธุ
กูบ่ถ้าคันกูจะเอามันกูเอาแต่แต่มือกูไปแกล้งความแล้วแต่มือกูโดนจุดจำมันแล้ว
โอ
กูนำมันแต่มือคุณแล้วกูว่าถือดาแมมกูว่า
้ อันมันมันโดนบ่มันมันกินยาฆ่าหญ้ามันตาย
สามเดือน
ถาม
หมอก็บอกสามเดือนมันอีน้องมันมาไปเอาหมอกูมันจะสามมันแล้วมึงบ่ต้องบอกกูกูให้มึงเจ้าดีกูมึงวะ หมอหยองมาว่ากูบ่รอดดอกคอสั่น
มันมันเป็นมันเป็นจังได
ไส้
มันก็
อาการมัน
มันเปื่อยหมด
ใส่เปื่อยแล้วเนาะ
บ่
เออไส้มันจะเลือด
กูให้เขาปาดเลยเขาจากปาดกูให้เขาปาดเลย
ไส้มันก็เลือด
ปาดเบิ้งกูก็จากหัวจากกันโอ้ยใส่เปื่อย
บ่บ่อันอันอันอาการทางนอกมันเป็นจังไดหั้นนะ
มันสิบวมหน้าบวม
เออมันก็
โอ
หมอหยอง้มาบอกกูเลย
หน้าบวม
มัน
หมอกรมสุทัศน์หมอหยองมานี่
คอบวม
บัดนี้มันกินยาบ่ช่วงมันอันนั้น
บ่กินเลย
บ่กิน
บ่
ช่วงนั้นนะเขาบ่กิน
โอ้ ป๊า
ช่วงเป็นเรื่องเอาไงกินอยู่นี่กินมันมาฉีดมันแบ่งกันมาเบิ่ง
ด ป๊าดข่อยหัวตะฮู้เป็นตาอีโตนเนาะ
กูเอาหมอหยองมาเดี๋ยวสุดท้ายหมอหยองมาเบิ่ง
แล้วให้ว่าตัน
เอออีอีคู่อีนี่เจ้าอันมันเออ
หมอหยองมาเห็นปั๊บเขารู้แล้วเพราะว่าเขาเป็นหมอจักปีจนเขาเป็นหัวหน้ากรมปศุสัตว์แล้วกัน
เออ
เขาว่าบ่รอดดอกพอสั่นลองเสียมึงเนาะ
เออ เออ
รอดก็รอดบ่รอดกะ
ฉีดยาให้สองมือมันก็ตาย
นั่นเขาว่าฉีดยาสองมือกันนั่น
หมอหมอ
โอ
หมอหยองมาเบิ่ง
หยองว่า มาฉีดยาให้ฆ่า
้
ฆ่าไอ้เชื้อไอ้นั่นน่ะฆ่าไอ้ยาฆ่าหญ้า
เออ
ฆ่าสารพิษนั่นน่ะ
โอ้ยระวังเด้อบัดนี้เด้อ
สามเดือนแล้วเนาะขันว่างอยู่เดือนแรกนี่คือไข้อยู่
ระวังระวังนะบัดนี้
คือมาได้โดนแล้วเดือนผมเดือนแล้วครับลูก
แม่
ไอ้ชื่อมาให้บาดี
แม่จ้าสั่ง
แมวจ้าบ่อย
สั่งฟาร์มมาให้
เอาตังมาให้
สามตัวเนี่ยซื้อมาให้ใหม่
อืม
แปดหมื่น
งามงามหูขนาดติ
โอ้โห
แม่นี่ เออ
อืม
หูเชื่อง อืม
อืม
เฮ้ยอันนั้นมันซื้อมาบ่เป็น
โอ้ ยมาใหม่ๆที่ว่ามันจะไม่หู้มันหู้จับตา
ก็ได้ก็ใส่บ่
อ่า
ไม่ตาย
เบิ่งเวลามัน
ตอนน้องว่ามึงอย่าไปไกลมันเด้อว่าซั่นว่าแม่นี่ นี่กันก้อยไปเห็นมัน
ทีแรกทีแรกแรกก็ยังบ่กล้าเด้
ว่าสิบ่เอาก็เอา
เออเออ
เขาก็ยังบ่กล้า
ต้องรอโอกาส
เออ อย่าไปไกลมันเด้อว่าซั่น
แล้วมันแพงสิกระเดือดซื้อเฮ็ดหยังเลี้ยงมันหลายตัว
อืมมาใหม่ เตอทึบๆเตอทึบๆเนี่ย
บ่ให้เจ้าของสิขายได้ง่ายเนาะ มาก็สิมาเลี้ยงไว้โดนจังสิได้ขายนั่น
ตาอีอีนี่หูน่ะตาอี
เลี้ยงง่ายเขาว่างัวตาถึบๆเลี้ยงง่าย
เออ เออ อืม <laughs> เออ คักคักคักคอกก็ใหญ่อลังการ อืม
นี่หลานที่กินหยังปลาหลอกแม่ที่เอาหยัง
อืม จะกินห้ำจะเทียบ่
กินหัวอาหารประจำของข่อยนั่นน่ะไม่ค่อยได้ขาดเด้
บ่ หัวอาหารสอบเท่าไหร่
สามร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ของงัวโดยตรงบ่คุณน่ะเพิ่นอ้อนแม่อ้อน
ของวัวโดยตรงวัวท้องกับวัวลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนกินด้วยกันื
อ ม โอ
กินหัวอาหารตล้อดไม่ค่อยน่ะไม่ได้ว่าไม่ได้กินกินตลอด
อืมอืม โอ้เนาะ
แม่นี่ซื้อ
จักตะละ
ฉีดยาทุกตัวยาพยาธิยาบำรุง
อืม
นี่เอามายังได้ฉีดตลอด
อืม
ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ฉีดเพราะมันท้องมาก็เลยไม่กล้าฉีด
อืม
ออกลูกเดี๋ยวจะได้ฉีดเนี่ย
ไป
อืม
เอาเด้อลูกแม่นี่คนนี้
<laughs> โอ้จังไดก็เชยเนาะอีหละเชย โอ้สอนอยู่เห็นงัวหลายๆก็ได้คันมีหม้องเลี้ยง หน้าฝนนี่มันสิได้ไปเกี่ยวหญ้าแล้วติ
เดี๋ยวยากนะยังขาดเพียงแล้วมันกินซะ
เออ